ก็สวัสดีอีกรอบครับ กำลังนั่งอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง ก่อนประวัติศาสตร์ในเมืองศรีเทพครับ อายุประมาณ 1,700 ปีครับ เมืองศรีเทพ เป็นเมืองเก่า ก่อนประวัติศาสตร์ของไทย 2,000 ปีครับ ก่อนสมัยทวารวดี งั้นก็แสดงว่า หลัง ช่วงพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน ได้ประมาณ 800 ปีที่เขาบันทึกไว้ เมืองศรีเทพก็เริ่ม มีการค้นพบในโบราณคดีของไทยแล้ว ตามที่ นักโบราณคดีเขาสันนิษฐานไว้ ก็คือ 2,000 ปีมาแล้ว ได้เกิดเมืองศรีเทพ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของไทยครับ ประวัติศาสตร์ของชาติไทยนี้เขาจารึกไว้แค่กรุงสุโขทัยมานะครับ ไม่ได้จารึกเมืองโยนกนครที่เมืองเชียงแสนไว้ ตามที่ได้เรียนมาสมัยก่อนครับ เมืองศรีเทพนี้ก็ค้นพบโดยพญา ยุคใหม่นะครับ โดยพระยาดำรงราชานุภาพพระบิดาแห่งโบราณ สถานโบราณคดีของไทยครับ ถ้าเราตามรอยประวัติศาสตร์เกือบทุกที่พระยาดำรงราชานุภาพ ท่านได้เดินทางไป ครบ และก็ สถานที่แห่งนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนพระยาดำรงราชานุภาพก็ เดินทางมาค้นพบด้วยขบวนของ สมัยก่อนใช้ม้าครับไม่มีรถ ครับผมว่าหลังจากพระยาดำรงราชานุภาพ มาค้นพบก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งก็คือพวกสะสมของเก่าก็คงจะตามมา หลังจากนั้น เพราะฉะนั้นเราเห็นเป็นวัดปกติมันต้องมีพระพุทธรูปก็ต้องเป็นหิน ไม่หลงเหลือเลยครับ เหลือแต่ก้อนหินเนี่ย กำแพงวัดตัวเจดีย์วัดที่มันซ้ำๆซากๆกันที่เขา ไม่เอาไปคือมันเหมือนกันเยอะ สิ่งที่แตกต่างประติมากรรม ที่ต่างออกไปจากนี้ พวกลักลอบของเก่าเขาก็คง อุ้มเอาไปขายแล้ว ก็ตอนเมืองศรีเทพ ประกาศว่าได้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยหมายเลข 4และ หมายเลข 7ของไทยที่ได้เมืองมรดกโลกรวมทั้งทางธรรมชาติด้วย ก็ช่วงนั้นก็เห็นข่าว ก็ว่า มีคน ก็คือพวกมีอันตะกินพวกสะสมของเก่าครับ เขาก็มาหาซื้อที่แถวเมืองศรีเทพนี้ ไม่ได้ซื้อที่เพื่อทำการเกษตรหรืออะไรนะครับ เพื่อขุด หาสมบัติหาของเก่า อันนี้ผมจะเข้าไป ดูที่หลุมขุดค้น ที่ว่าพบโครงกระดูกและช้างนะฮะ ไม่มีเจ้าหน้าที่ยังไม่มาครับ แล้วก็จะมีผมคนเดียว ก็เสียวๆอยู่นะครับ คงไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้มาร้าย ครับ โครงกระดูกที่บอกว่านี่ขนาดบอกว่าอายุ 1,700 ปีกับ 1,300 ปี คนละยุคคนละสมัยนะครับ เนี่ย ช้างนี่หลังคนครับ ช้างนี่ 1,700 ปี คน 1,300 ปี คืออาจจะ ขุดหลุมฝัง มาชนกันอะไรประมาณนั้น ถ้าจะเห็นจะไม่มีเฉพาะกระดูกช้างนะครับ เห็นกระเบื้องอยู่ตามฝ้าผนังนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็นโครง มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะ จะเห็นหลายโครงนะ นี่คือ 1,300 ปีดิน คนสมัยก่อนก็น่าจะขุดหลุมฝังระดับเม็ดนะ ถ้าปกติ ดินก็ท่วมสูงขึ้นมาจะเห็นชั้นดินเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเคยไปบ้านเชียงนี้จะอยู่ระดับ 4 เมตรนะ อันนี้ 3 เมตรกว่า นั้นบ้านเชียง 5,000 ปี ก็ได้สูงมาขนาดนี้ นี่ครับ อันนี้เขาสันนิษฐานว่า ก็หลายโครงนะครับ เมื่อก่อนเขาก็บอกว่า คนโบราณสูงยาว 8 ศอก นี้ไม่ใช่ครับ จะสังเกตเห็นโครงกระดูกข้อขาไหมครับ ปกติจะมีเนื้อเยื่อยึดติดกัน เพราะว่าพอเนื้อเยื่อหลุดออกไป ก็ จะห่างกันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าคนสมัยก่อนสูงยาว 8 ศอก หลุมที่เห็นนี้ ก็น่าจะมี หลายศพที่ฝังรวมกันนะครับ เพราะว่าเห็นท่อนมืออยู่ที่ปลายเท้าของอีกคน สองท่อน กระดูกช้างนี้กระดูกใหญ่ ทำไมมัน เหมือนไม่เห็นชัดเท่ากระดูกมนุษย์ อาจจะเป็นทางธรณีวิทยา ส่วนของดินที่ล้อม จะเห็นว่าข้างผนังเป็นกระเบื้องวัตถุโบราณเยอะ แสดงว่าตรงนี้เป็นหลุม ที่ใช้ฝังคือฝังเยอะ เนี่ย ก็ความรู้เขาจะติดไว้ที่บอร์ด อันนี้มีเจ้าหน้าที่มาประจำจุด อันนี้ผมมาเช้าเจ้าหน้าที่ไม่มาครับ เขาก็มาคอยให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว ก็ เขาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ ประวัติศาสตร์การศึกษาเขาน่าจะรู้ดีกว่าพวกเราที่มาเที่ยว นี่ครับเขาจะมีป้ายบอกว่าเปลี่ยนมายังไง นี่พ.ศ. 2531 เอาแต่จุดนี้ครับ ก็ได้ทำการขุดโบราณสถานหมายเลข 17 นะครับ หลุมนี้ เนี่ยเขาก็บอกว่าอายุ ไม่ได้ฝังพร้อมกันครับ ช้างกับมนุษย์นะ คนละสมัย ก็ถ้าเท่าที่ดูนี่รูปถ่ายเขาออกมาก็ชัดเจนนะ ก็ เป็นหลุมขุดค้น ทางประวัติศาสตร์ ของเมืองศรีเทพ ก็รอบๆบริเวณใกล้เคียงนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะ มีอีกเยอะครับ ถ้าตามประวัติของ ชาติบ้านเรา ถ้าตรงนี้เป็นวัดใช่ไหมครับ ถ้าบ้านนอกผมจริงๆวัด ก็ต้องมีป่าช้าอยู่ใกล้ๆกัน ที่ประกอบศาสนสถานนี้ผมก็เข้าใจว่า น่าจะเป็นยุคเดียวกันกับวัดนี้ ส่วนของวัดก็เหลือแต่ร่องรอยก้อนหินที่ ไม่ย่อยสลาย หรือที่ไฟไม่ไหม้ครับ ส่วนที่เป็นต้นไม้หรือบ้านหลังที่อาศัยก็คงโดนไฟ ย่อยสลายไปหมดแล้ว อันนี้เป็นหลุมขุดค้น ทางโบราณคดีอีกหลุมที่อยู่ในเมืองศรีเทพที่ค้นพบกระดูกมนุษย์ ก็ ผมไม่รู้ว่า เขาตรวจยังไงค่อยเจอเขาก็คงขุดสุ่มไปครับ อาจจะเห็น โครง อันอื่นก่อนแล้วเขาก็ค่อยตามไป มันน่าจะมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าเขาก็ คืองานพวกนี้ผมเห็นเขาทำ บางทีเอาช้อนมาก็ค่อยแคะแล้วก็สำลี พู่กันมาก็ค่อยปัดออก ก็ใช้เวลานานใจเย็นพอสมควร ไม่งั้นก็ จะแตกหักไปหมด ครับ ทุกหย่อมทุกจุด ใต้ผืนดินที่ อยู่นี้ก็น่าจะมี บรรพบุรุษบรรพชน ฝังอยู่ใต้ดินเยอะตาม ยุคสมัยครับ ช่วงอายุคนนี้ตีให้เลยไม่เกิน 100 ปี อย่างมากก็อยู่ได้กันเฉลี่ยที่ 40 ถึง 80 ปีประมาณนั้น ถ้า 2,000 ปีนี่หมายถึงว่า 30 ช่วงอายุคนแล้วครับ การพัฒนาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ ตามยุคสมัย คนสมัยก่อนเขาก็เกิด ตามยุคสมัยก็คงจะมีความสุขแต่ละยุคไม่เหมือนกันของเราก็มา ร่วมสมัยเทคโนโลยี ร่วมสมัยที่ <coughs> สามารถลอยไปอากาศได้กับเครื่องบิน สมัยก่อนก็ น่าจะเป็นช้างม้าสำคัญที่สุดในยานพาหนะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ